พี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน <coughs> การปฏิบัติธรรมของพวกเรา เพื่อเป็นการสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มเติมในสิ่งที่พวกเรา มีความดีมีความสุขมีความดียังไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรม จึงเป็นเรื่องจำเป็นของพวกเราทุกองค์ทุกคน วันนี้จะได้เปิดเสียงธรรมะภาคปฏิบัติขององค์หลวงตาให้พวกเรา นั่งสมาธิฟังเพื่อให้เกิดความเป็นบุญเป็นกุศลกับพวกเรา ก่อนที่ถึงตรงนั้น <coughs> นึกถึงความเป็นธรรมชาติ เพราะพวกเรา มีทั้งเก่ามีทั้งใหม่ มีทั้ง ยังไม่เข้าใจแนวทางปฏิบัติ ฉะนั้นอาตมา <coughs> จะได้ให้คติข้อคิดที่เป็นพื้นฐานด้านจิตใจของพวกเราทุกองค์ทุกคนเสียก่อน พี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน <coughs> คำว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมของพวกเราชาวพุทธ ภาษาเราก็คือสร้างความดี ให้เกิดขึ้นกับจิตใจของพวกเราเป็นอันดับแรก พอจิตใจของพวกเราทุกองค์ทุกคนนั้นขาดความดี ขาดน้อยเสียหายน้อย ถ้าขาดมากยิ่งเสียหายมาก คำว่าเสียหายเสียหายลักษณะนี้พวกเราจะไปดูไปรู้ตรงไหน พี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน ใจขาดความดี ก็คือขาดความเป็นบุญเป็นกุศลนั่นเอง ถ้าขาดความดีเป็นบุญเป็นกุศล สำหรับจิตใจของพวกเราทุกองค์นั่นน่ะ ฟังตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วให้เชื่อไว้เถอะ คำสอนของพระพุทธเจ้าพูดถึงจิตใจของมนุษย์คนเรานั้นตายไม่เป็น นอกจากตายไม่เป็นสลายไม่เป็นและก็แก่ไม่เป็น ตรงนี้ ในขณะที่พวกเรา นั่งฟังนี่จริงไหม ที่หลวงปู่ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสอนจิตใจของมนุษย์คนเรานั้นแก่ไม่เป็น ดูใจของตัวเองสิเนี่ย มันปรากฏ ความเฒ่าความแก่ในความรู้สึกไหม ฉะนั้นการได้ยินได้ฟังจึงเป็นประโยชน์มากเข้าใจความเป็นจริงเรื่อง ของตัวเองโดยเฉพาะ เรื่องจิตใจ นอกจากจิตใจนี่แก่ไม่เป็นเฒ่าไม่เป็นจิตใจดวงนี้ตายไม่เป็นสลายไม่เป็นทีเนี่ย พี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน เมื่อจิตใจตายไม่เป็นสลายไม่เป็นแน่นอนภพหน้าชาตินี้ต้องเกิดอีกแน่นอน ถ้าจิตใจของพวกเราออกจากร่างเหมือนอย่างที่พวกเราเคยรู้เคยเห็น เคยได้ยินได้ฟังว่าคนนั้นตายคนนี้ตาย ความจริงแล้วจิตใจเขาไม่ได้ตายนะ จิตใจเขาออกจากร่างเฉยๆ เรื่องเหล่านั้นน่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกองค์ทุกคนนั่นแหละ พวกเราอยู่ไปแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั่นน่ะ ภาษาเรากำลังเดินทาง เดินทางไปไหน ไปหาอย่างที่ว่านี่แหล้ว ใครจะเลี่ยงได้เอา ถ้า ผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีไปหลายปีแล้ว70 80 90ไปแล้ว ใครจะเลี่ยงได้อายุมากไปลักษณะนั้นนะเลี่ยงจากความแก่นะใครจะเลี่ยงได้ พวกเราได้พิจารณาไหมตรงนี้ ได้นึกไหม ถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้มาตั้งใจฟังไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริงอย่างที่หลวงปู่ นำพวกเรา ความรู้สึกด้านจิตใจเนี่ยให้เข้าใจ ในสิ่งที่ถูกต้อง อันนั้นคือสิ่งที่พวกเราเลี่ยงไม่ได้ก็ยกตัวอย่างอย่างที่ว่า นอกจากพวกเราเลี่ยงความเฒ่าความแก่ไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงจากความเจ็บไข้ได้ป่วยหลีกเลี่ยงไม่ได้ จนถึงที่สุด ก็คือ ความตาย พวกเราไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ ตามปกติอยู่เรือนชานบ้านช่องทำการทำงาน พวกเราไม่ได้เชื่อเรื่องเหล่านี้หรอก เมื่อไม่ได้คิด มันจะรู้ได้ยังไงทีเนี่ย เมื่อไม่รู้ตรงนี้นี่เอง ชีวิตความเป็นอยู่ของมวลหมู่มนุษย์คนเรารวมพวกเราเข้าด้วย จึงมี การมีเวลา ผิดพลาดจากความหวัง ความต้องการ ในเมื่อพวกเรามาฟังตั้งใจพิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว เราเห็นคุณค่าของ จิตใจ เห็นคุณค่าของความเป็นสมบัติ รูปสมบัติร่างกายของพวกเรา วจีสมบัติคำพูดของพวกเรามโนสมบัติคือจิตใจของพวกเรา เรามาเห็นคุณค่าว่าการเกิดขึ้นมา ภพนี้ชาตินี้ บุญเท่านั้นเองพาพวกเรามาเกิด ฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรม คือมาสร้างความดีหรือว่าสร้างความเป็นบุญ ให้เกิดให้ดีกับจิตใจของพวกเรา เมื่อจิตใจของพวกเราถึงกาลถึงเวลาแล้วในสิ่งที่พวกเราเลี่ยงไม่ได้ จิตใจของพวกเรามีที่พึ่งสิเนี่ย เหมือนอย่างที่พวกเรามีเรือนชานบ้านช่อง มีที่พักผ่อนหลับนอน มีทรัพย์สินเงินทอง พวกเราจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหน ไม่เกรงกลัวความลำบากกากรรมในชีวิตกลัวไม่กลัวอดกลัวอยาก ก็เพราะพวกเรา มีสมบัติ ไว้เป็นที่พึ่งแล้ว สมบัติที่ว่านี่มันเป็นสมบัติ วัตถุสมบัติเป็นสมบัติภายนอก สมบัติภายในที่เนี่ย เรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความดี สมบัติภายในสมบัติเหล่านี้ ควรจะให้มีไว้ที่ใจของพวกเรา ใจของพวกเรา เป็นตู้เซฟเจ็บสมบัติอานิสงส์เกิดจาก ความเป็นบุญนั่นน่ะเกิดจากทานศีลภาวนาฟังพระธรรมเทศนา แต่ละครั้ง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  ผลความดีตรงนี้ มันจะไปรวมอยู่ที่ใจ ใจเลยกลายเป็นตู้เซฟเจ็บสมบัติส่วนนี้ไว้ สมบัติความดีส่วนนี้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นประโยชน์เฉพาะที่ดวงจิตดวงใจออกจากร่างคนนั้นตายคนนี้ตายเหมือนอย่างที่พวกเราได้รู้ได้เห็น แม้ชีวิตความเป็นอยู่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงเว้นจากความดีไม่ได้ หลีกเลี่ยงเว้นจากความสุขกายสบายใจไปไม่ได้ ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าความดีความเป็นบุญความเป็นกุศลวาสนาบารมีความดีเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรา ไม่มีใครที่จะหลีกจะเลี่ยงได้ ฉะนั้นเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ตรงนี้นี่เอง <coughs> ให้พวกเรามาเรียนรู้ไว้ ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของมวลหมู่มนุษย์เนี่ย ควรจะเห็นประโยชน์เห็นคุณค่า จากความเป็นสมบัติภายนอกภายในเนี่ย เราเห็นเรารู้เรียนจากคำสอนฟังจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าไม่ได้มาเรียนไม่ได้มาศึกษามาได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ฟังแต่ไม่รู้ เมื่อไม่รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ชีวิตความเป็นอยู่ <coughs> มันจะมีประโยชน์มีความหมายอะไรทีเนี่ยเพราะจิตใจของแต่ละคนมนุษย์คนเราเนี่ย มันมีความโลภมันมีความโกรธมีความหลง นอกจากโลภโกรธหลงตัณหาทีเนี่ย ความทะเยอทะยานอยาก พี่น้องญาติโยม <coughs> ลองฟังหลัก ในเหตุผลที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ที่พระองค์สอนพูดถึงเรื่องจิตใจมนุษย์คนเรานั่นน่ะ ว่าจิตใจเนี่ย มันไม่ต้องการความทุกข์ จะทุกข์มากทุกข์น้อย ทุกข์น้อยทุกข์มากขึ้นชื่อว่าความทุกข์ สัญชาตญาณของจิตใจ ไม่มีจิตใจของใครต้องการ อันนี้คือความเป็นจริง และจากนั้นพระพุทธเจ้า <coughs> จึงสอนให้มวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายเข้าใจเรื่องนี้รวมพวกเราเข้าด้วย ฟังแล้วมันเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆใจของพวกเรา ไม่มีจิตใจของใครต้องการความทุกข์ ที่ไปที่มาของความทุกข์ที่เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนต่อ เพราะความทุกข์มันเป็นผล ที่ไปที่มาของความทุกข์อะไรเป็นเหตุที่เนี่ย พี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลานพระสงฆ์องค์เจ้าฟังไว้ ศึกษาไว้เถอะตรงเนี้ย ถึงจะยังไม่รู้มากยังไม่เข้าใจมากกายศึกษาตามความเป็นจริงไว้ เหตุให้เกิดทุกข์ จะทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์มากทุกข์น้อย พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราเข้าใจเรื่องเหตุ อย่างที่พวกเราเคยได้ศึกษาเคยได้ยินได้ฟัง เหตุที่เกิดทุกข์ตามหลักคำสอน <coughs> ที่ท่านว่าเอาไว้ในพระไตรปิฎก หนึ่ง กามตัณหา สองภวตัณหา สามวิภวตัณหา ตัณหาสามอย่างเนี่ย เป็นต้นเหตุสาเหตุให้เกิดทุกข์ ตามหลักธรรมะท่านว่าไว้กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา บางคนบางองค์ก็เข้าใจบาง คนส่วนมากยังไม่เข้าใจกามตัณหาหมายถึงอะไร ภวตัณหาหมายถึงอะไร มันมีในใจของเราไหมเรื่องเหล่านี้วิภวตัณหาก็เหมือนกัน มันมีในความรู้สึกของเราไหม ถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้ฟังเป็นภาษาเราไม่เข้าใจ คำว่ากามตัณหาภาษาเราง่ายๆนั่นนะ คืออารมณ์เพศ ยินดีสัมผัสในเพศตรงกันข้าม มันเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละ ไม่เฉพาะแต่ชาวพุทธนะมนุษย์ทั่วโลกกันเนี่ย กามตัณหาคืออารมณ์เพศความยินดีในความสัมผัส ผู้หญิงยินดีในผู้ชายผู้ชายยินดีผู้หญิง อันเนี้ย เป็นเหตุ ให้เกิดความทุกข์ อันที่สองที่เนี่ยภวตัณหา ภาษาเราภวตัณหาคือความอยากได้ใคร่ดีชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรีมั่งมีสีสุขอะไรเนี่ย ความต้องการ ในลักษณะนี้ต้องการอยากได้ลักษณะนี้ หลักธรรมว่าภวตัณหา มันมีในใจของพวกเราทุกองค์ทุกคนไม่ใช่หรือ อยากมีชื่อมีเสียงมีเกียรติมียศมีศักดิ์มีสีมั่งมีสีสุขอะไรเนี่ย ความรู้สึกความสำนึกลักษณะเนี่ยเป็นท่านเรียกว่าภวตัณหา เอกศัพท์หนึ่งวิภวตัณหา พวกเราไม่ต้องการในสิ่งที่พวกเราหลีกไม่ได้เลี่ยงไม่ได้เหมือนอย่างที่หลวงปู่ว่าให้ฟังในสิ่งที่พวกเรา หลีกเลี่ยงไม่ได้อันนั้นคืออะไร ความเฒ่าความแก่ ใครอยากเฒ่าอยากแก่เอา ความเฒ่าความแก่เนี่ยใครจะหลีกได้เลี่ยงได้ นอกจากความเฒ่าความแก่และก็ความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครต้องการหรอก นอกจากนี้แล้วก็ พัดพราก จากสิ่งที่พวกเราไปให้ความหมาย คนนั้นเป็นพ่อเป็นแม่คนนั้นเป็นปู่ย่าตายายคนนั้นเป็นสามีคนนั้นเป็นภรรยาคนนั้นเป็นลูกคนนั้นเป็นหลานแม้วัตถุสิ่งของชื่อเสียงเกียรติยศ สิ่งเหล่านี้ ต้องมีการพัดพราก แยกจากกันทั้งนั้น ในสิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องการความไม่ต้องการแต่พวกเราหลีกไม่ได้เลี่ยงไม่ได้แต่พวกเราไม่ต้องการไม่อยากได้ไม่ต้องการ มันจึงเป็นเหตุ ให้ความทุกข์เกิดขึ้นกับจิตใจ ลองฟังสาเหตุมีเหตุมีผลสมบูรณ์บริบูรณ์นะ ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเผื่อพวกเราตั้งใจ พิจารณา จะเป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวกับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรา อย่างกามตัณหาทุกโทษกามตัณหาเนี่ย พระสงฆ์องค์เจ้า รุ่นน้องรุ่นหนุ่มรุ่นลูกรุ่นหลานแม่ขาวนางชีหรือญาติโยมทุกคนนั่นแหละ พวกเราได้พิจารณาไหม ในศัพท์ที่พวกเราเคยสวด ชาติปิทุกขาชราติปิทุกขาพยาติปิทุกขาเราเนี่ย พวกเรา ได้พิจารณาไหมความหมายนะ ชาติปิทุกขาภาษาเราอะไรชาติปิชาติก็คือชาติความเกิด ภาษาเราชาติความเกิด ชาติความเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรารู้ตัว แต่พิจารณาไหมตรงเนี้ย ชาติความเกิดชาติความเกิดมนุษย์ของเราเกิดจากอะไรเอาเกิดที่ไหนเอา ฮะ แต่พิจารณาไหม ตรงที่เกิดเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากตรงไหน พี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน ขนาดสถานที่ศาลาเนี่ยกว้างขนาดเนี่ย ที่นั่ง ก็มีฟูกปอกบ่อหมอนนั่ง สมาธิภาวนา ไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงโอ้ยจะตายแล้วเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอว ไอ้ที่เกิดนั่นน่ะ มันกว้างมันมีที่รองนั่งแบบนี้ไหม เกิดตรงไหนพวกเราเคยเกิดมา แล้วจะเกิดอีกต่อไป ถ้าเป็นมนุษย์ที่เกิดตรงไหนเอา หรือคิดไม่ได้นึกยังไม่ได้โย เคยเห็นผู้หญิงท้องอุ้งปุ้งท้องใหญ่ๆนั่นน่ะ เคยเห็นไม่ใช่เด็ก ท้องใหญ่ๆท้องอุ้งปุ้งนั่นน่ะภาษาชาวบ้านเราผู้หญิงตั้งครรภ์คนนี้ก็ตั้งครรภ์ หรือว่าผู้หญิงคนนี้เขากำลังมีลูก ถ้านึกขึ้นมาอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยเพราะที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ชาติปิชาติความเกิดเป็นทุกข์ชาติความเกิดเป็นทุกข์ปะโทพี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน เด็กที่นอนอยู่ในท้องใหญ่ๆอุ้งปุงนั่นนะ เอาคนนั้นออกมาให้พวกเราเข้าไปอยู่แทน ใครจะเอาใครจะอยากเข้าไปเอา ฮะ ตรงนั้นพวกเราเคยผ่านมาเคยได้อยู่มาแล้วไม่ใช่เลย นี่หลวงปู่พานั่งสมาธิภาวนาชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็จะตายแล้วจะตายแล้ว บัดไปอยู่ในท้องของแม่นั่นน่ะกี่วันกี่เดือนเนาะ สะอาดไหมตรงนั้น มีประตู กี่ประตูสำหรับออกเข้า มีหน้าต่างเปิดให้ลมถ่ายเทมีกี่หน้าต่าง พระพุทธเจ้าจึงเทศสอนมนุษย์คนเราเมตตาสงสารชาติปิตุขาชาติความเกิดเป็นทุกข์ตรงนั้นนะท่านเปรียบเหมือนตกนรก นรกหลุมหนึ่ง จริงไม่จริงพิจารณาเอา ที่พวกเราเกิดมาผ่านตรงนั้นมาแต่เรียกว่าพ้นจากหลุมนรกก่อนนะ เอายังไงทีเนี่ยมาศึกษาความจริงคำสอนของพระพุทธเจ้า ผ่าน พ้นหลุมนรกตรงนั้นมาอะไรพาผ่านมาได้ บุญ ฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างบุญเพื่อสร้างบุญ ถ้าเผื่อพวกเรายังไม่ได้ บุญไม่มาก ไม่เป็นเทพบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมเข้าสู่มรรคผลนิพพานแน่นอน ต้องไปเจอตรงนั้นอีก พวกเราพระสงฆ์องค์เจ้าพระน้องพระหนุ่มพระลูกพระหลาน ถ้าเผื่อไม่ได้ศึกษาไม่ได้พิจารณา อยู่ได้ยังไงบวชยังไงผู้ชาย เป็นไปได้ยังไง ถ้าเผื่อเรามาฝึกมาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าตาม ความเป็นจริงลักษณะนี้แล้ว ใครก็เถอะ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลตัวอย่างพระองค์ท่านนั่นน่ะ เชื้อชาติของพระองค์ท่านไม่ใช่บุคคลธรรมดา เป็นเชื้อชาติเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ จะสนุกจะมีความสุขขนาดไหนเอา แต่งการแต่งงานระดับนั้นแต่งการแต่งงาน ฐานะระดับนั้นน่ะจะมีความสุขจะความสุขของพระองค์ท่านจะขนาดไหน แต่ทำไมพระองค์ท่านจึง หนี เข้าป่าออกบวช ตอนนั้นศักดิ์ศรีความดีตรงนี้ เป็นไปได้เพราะคำว่าวาสนาบารมีความดีบุญกุศลของพระองค์ท่าน แต่พวกเราทุกองค์ทุกคนพี่น้องญาติโยมเกิดขึ้นมาพบนี้ชาตินี้ได้มาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าโชคดีที่สุด นอกจากโชคดี ที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นผู้มีลาภ มีวาสนาบารมี มีโชคดีมีโชคมีลาภ อย่างประเสริฐ ได้มาเจอเหมือนอย่างพวกเราท่านกำลัง อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าตามฐานะ บวชเป็นพระเป็นเณรแม่ขาวนางจีอุบาสกอุบาสิกานี่นะ ภูมิใจเถอะ เอาทีนี้ต่อไปตั้งใจฟังธรรมะภาคปฏิบัติขององค์หลวงตาจากเครื่องบันทึกเสียงของท่านที่เนี่ย